สวัสดีครับ วันนี้จะขอเสนอเพลงที่มีชื่อเพลงว่า รักที่ต้องรอ คำร้องและทำนองโดยพีรพงษ์ สมหวัง และร้องไกด์ให้ท่านฟังโดย พีรพงษ์ สมหวังครับ เพลงนี้แต่งเพื่อขายครับ สนใจเพลงนี้ครับ 0659800595 ครับ รักเธอนี้มาตั้งนาน ตั้งแต่วันนั้นจนปัจจุบันก็ยังรักอยู่ เคยสัญญาใจว่ารอกันได้ไม่นานชมตรู สองเราหากพร้อมเคียงคู่ จะบอกผู้ใหญ่ดูฤกษ์แต่งงาน ความฝันต้องมาสลาย เมื่อเธอมีชายคนใหม่มาควงเย้ยยัน น้องลืมหมดสิ้นคำสัญญาเคยให้ต่อกัน ลืมสิ้นซึ่งความสัมพันธ์ น้องให้พี่นั้นได้เป็นแฟนเก่า น้องให้พี่รอ พี่ก็รอจนน้องเรียนจบ เหตุผลที่ไม่อยากพบ น้องเรียนจบ พี่ต้องปวดร้าว ปริญญาตรีทำหัวใจพี่นี่ต้องเหี่ยวเฉา เรียนจบน้องจากพี่เหงา เก็บเอาความเศร้าเททิ้งลงทาง รักเธอจนหมดหัวใจ แต่สิ่งที่ได้คือพี่ชายต้องมาสิ้นหวัง ปริญญาตรี 4-5 ปีทำรักเพพัง น้องทิ้งพี่ไปวังวัง บ่หันหลังมามองหัวใจ น้องให้พี่รอ พี่ก็รอจนน้องเรียนจบ เหตุผลที่ไม่อยากพบ น้องเรียนจบพี่ต้องปวดร้าว ปริญญาตรีทำหัวใจพี่นี่ต้องเหี่ยวเฉา เรียนจบน้องจากพี่เหงา เก็บเอาความเศร้าเททิ้งลงทาง รักเธอจนหมดหัวใจ แต่สิ่งที่ได้คือพี่ชายต้องมาสิ้นหวัง ปริญญาตรี 4-5 ปีทำรักเพพัง น้องทิ้งพี่ไปวังวัง บ่หันหลังมามองหัวใจ น้องทิ้งพี่ไปวังวัง บ่กลับคืนหลังมามองหัวใจ ขอบคุณครับ